เมือบ้าน
มือบ้าน
โดย
เจ้าอยู่กับไผจ้ะ
อยู่กับน้อง
อยู่กับน้องสองคนนี่
โดย
เออเรียนหนังสืออยู่
โดย
โอ้ยเนาะ พ่อกับแม่มือบ้านสองคนเลย
โดย
อ๋อ เจ้าบ่ย่านบ่อยู่กันสองคนนี่
ย้าน
อ๊บ อ๊บ ใช่เฮ้ย ไปได้บ่นี่
ตรงไปนี่แหละ
เนาะทางคือโหดแท้นี่บ่ อ้าโดพี่น้องเอ้ย มาฮอดเครื่องทางมันยังนักเข้านักเข้าปานนี้ กินนี่ยังน้ำลายนี่พี่น้องเอ้ยฝนตกเนาะ รถสิบ่คาบ่บุนี่ เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ บ่ไล่พาหมุนเข้าไปหาทั้ง เอื้อยเอื้อยหยังบ่ไร
อ่าเอื้อยเปลี่ยน
เอื้อยเปลี่ยน
หน่อย
อืมไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา <laughs> เลยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เปลี่ยน เออ เนาะ เอาสบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันเบิดสุกูสุคนพี่น้องกันเนาะ อ่าฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะหมุนเข้ามื้อนี้กะ เราอยู่หน้าติ
หน่อย เราบ่มีหม้องอยู่
อืม แล้วเราไปอาศัยอยู่ดินไผนี่น่ะ
อยู่ดินแม่แม่ตู้ที่ว่าสแตลปลุกกระตุกตอบตูบให้พ่อเพิ่นน่ะ
เออ โอ้เราก็อยู่ไกลดีเนาะนี่เนาะ
หน่อย
อยู่ป่าอยู่ดงเลยพี่น้องเอ้ยหมุนรถหมุนล่างไปนี่
หน่อย
อยู่ป่าดีได้บ่ได้เป็นว่านั่นนี่ได้นี่น่ะ
ป่าดีนะ
ว้าโต น้ำสิบ่ขุดรถค่อยบ่ได้
โอ้ยสามปีแล้วบ่นเลย
เนาะ ขี้ตมเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกใหม่ๆใช้ไปใช้บาทนี่
นี่นะนี่
ลงนี่บ่
หน่อย
อ่าโตทางเพิ่นก็ได้เนาะ ทางไปหน้าเนาะมันบ่แม่น
มา
โอ้ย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 โอ้รถข่อย อืมขี้ตมเฮ้ย ตอนนั้น มาตอนนั้นบ่ได้มีขี้ปานนี้บ่
แม่น
โอ้ตายหึ เฮ้ย
ฮึบฮึบ
ดึกแท้เฮ้ยนี่ โอ้คำว่านั่นค่าได้นี่เนาะ
แม่น
ค่าคัก ขึ้นเทิงบ่
บ่ไปเนี่ย
ไปเลย
เดี่ยวข้างหน้า
โอ้เดี๋ยวนี้บ่ใกล้แล้วบ่
เนาะ
อ๋อเอาเอาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเนาะบาบุญก็ยังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
เหี้ย
เนาะ อ่ามาหาทางเอื้อแล้วก่อน เป็นจังไดคือว่าอพยพมาอยู่นี่ มาก็มาอยู่ป่าอยู่ดงนี่ดิ
มีมึงอยู่กับ
อ๋อ ให้ไปจั่งใดบัดนี้
นี่เลยนี่
อืมบ่มีหม้องอยู่กับ อยู่ริมถอกริมทางก็ได้ดอก
ทิศทางกับบ่มีดินอยู่อีก
ขอปลุกไปนะ เพิ่นไล่ไปก็ไป
บัดนี้พ่อแต่พ่อสแตลสิเข้าไปอยู่นี่ก็จักว่าสิอยู่ไสอีกบัด
เราย่านบ่
โอ้เราว่าระยะ
ให้ใจอันเทียงพอจะเตียว
โอ้ดุ
เอ
นี่จะจอดจอดอยู่นี่แหละยันลงหันยันมันจุไปพื้นรถ
อ อยู่ใช้
จอดทางหน้า
ไปนี่บ่ได้บ่
ได้อยู่แต่ว่ามันลงเอียงลงหันมัน มื้อนั้นมันจุรถเบาดีเลย ดงนี่นะจอดนี่ก็ได้ในเถียงแล้วก็ตอบ
โอ้อยู่อยู่บ่ได้บาดนี่เนาะ
ดงนี่มันบ่ได้
ได้บ่
ได้บ่ลงได้บ่บ่ได้แล้วมันเอียงแห้งได้บ่
โอ้ได้อยู่
มันจุเลย
ได้อยู่
ได้บ่เอาได้ไปซะ โอ้รถเจ้าไปได้เนาะ รถคนอื่นบ่ได้กล้าไปเด้นี่
อืม
ก็ยอมใจเจ้าแล้วข้อย
บอกแล้วยอมใจ
โย เอียงเนาะ
อย่าไปเชื่อนะ อยู่ข้างดัง ยอมกัน
เกิน
ฮะมันขูดรถคอยละบาท ปืด
นี่
ใช้คนบาทนี่
ยังว่า
ฮะ
นี่อยู่อยู่
อยู่อยู่บ่ มาพี่น้องเอ้ย
จอดนี่
ขึ้นนี่บ่
ขึ้นนี่แหละ
ไปทุกที่ทุกแดนค่อยก็ได้
พี่มาจากเอ้ย
อืม ของหอดเทือนหมดนะ นี่
ของเจ้าคันแรกได้หอยหอดนี่
แม่นบ่
โอ้บอดีเราจอดอีกผม
เออแม่นอยู่แต่เด็กน้อยใช่ไหมจักเนาะ
ยังมาเล่
โอ้
ด่า
ลงบ่ลูก ลงก่อนบ่ มาลงก่อนเนาะ
ฮึว่ะ
ลงมาลง
มา โอ้เนาะ สบายดีละ
สบายดี
สบายดีสบายดีเนาะ โอ้ย ใช้พ่อกับแม่ไปใช้
เมื่อบ้าน
มือบ้าน
โดย
เจ้าอยู่กับไผซะ
อยู่กับน้อง
อยู่กับน้องสองคนนี่
โดย
เออเรียนหนังสืออยู่ โอ้ยเนาะ พ่อกับแม่มือบ้านสองคนเลย
โดย
อ๋อ เจ้าบ่ย่านบ่อยู่กันสองคนนี่
ยานอยู่
อืมเนาะ
ยันอยู่นำรถจักร
ฮะ
ยันอยู่นำรถจักร
ย่านอยู่น้ำรถจักร
อืม
ให้รถจักรนะ บ่ละ ใช้รถจักรนี่ลูก รถจักรอยู่ไส หืม อื
บ่ฮู้
ม นอนสี่คนบ่อยู่นี่นะ
โดย
สี่คนเลย ป้านอนกันได้ใดคือเฮ็ดน้อยแท้ เนาะ เออพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อนนอนเราก็ได้เป็นแพรบัดอันนี้เนาะ ฝนหัวบ่ลูกฝนตกนี่
โดย
หัวบ่
โดย
ฝนตกแห้งอยู่บ่กินนี่นะ
บ่แห้งปานใด
บ่แห้งปานใด
โดย
เออเออเออ อยู่กับน้องสองคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกสาวมานำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
สบายดีรู้จักกันเนาะ สบายดีกัน
ไปดิ อ่า
เนี่ยบ่อายอายบ่
เออ เนาะ อืม อยู่กันสองคนพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อแม่เมื่อบ้านติ
โดย
อืมเมื่อแต่หึงละ
เมื่อแต่หึงแล้ว
ได้บ่อันตั้งแต่เช้าพู้น
ได้อยู่
เออเจ้าอยู่กันสองคนตั้งแต่เช้า
โดย
แล้วเมื่อยังน่ะ
เมือเวียก
มื้อเวีย
โดย
เออเจ้าหากันมาแต่เข้าโรงเรียนบ่หรือว่าแนวใดบ่แม่นเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์โอ้ยข้อยก็ลืม
วันเสาร์
อืมหึ มื้อนี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์บ่
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เนาะ
เออวันนี้วันอาทิตย์เนาะ
ลืมแล้วข้อยก็ได้ลงกำ
ลืม
เนาะ ก็เลยอันน่ะ เขียนอันน่ะหนังสือวาดรูปแต้มรูป
โดย
อืมอีหล่าชื่อหยัง
นางรจนา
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 โอ้ชื่อม่วนเด้อพี่น้องเอ้ยพอจังอยู่ป่าเนาะอยู่เงาะป่าเด้รจนานี่ อืม <laughs> เอ้ารจนาก็เงาะป่าเนาะ
น้องเจ้าชื่อหยังค่ะน้องเจ้า
น้องเด้
สาย
ชื่อสาย
โดย
เจ้าจักปีเจ้าน่ะ
เก้าปี
ฮะ
เก้าปี
เก้าปีคือตัวน้อยแต่ลูก หึ
คือตัวน้อย
กินข้าวน้อยบ่
โดย
บ่มีข้าวกินบ่
มีอยู่
เอื้อยไผจัก
มีอยู่
โดย
แม่ก็บ่จัก
น้องได้จักปีน้องน่ะ
สี่ปี
น้องสี่ปี
เพื่อนเอื้อยเพิ่นแล้วนี่นะ
โดย
เออ เอื้อยเก้าปีน้องสี่ปีเนาะ สี่ปีก็ถือว่าตัวน้อยอยู่เนาะ อืม สี่ปี
มื้อนี้เรายืนมือจ้ะมื้อนี้น้อง
อืม อันนี้คือหม้องนอนกันสี่คนนี่
โดย
เอ้ยเนาะ อ่านอนอิกันเลยได้เนาะ อันมาอยู่นี่หึงแล้วบ่ลูก
เฮิงแล้ว
จักเดือนจื่อบ่
บ่จือ
หึ มาตั้งแต่ตอนไหนซะ โดยลูกโดย มานั่งนั่งนั่ง
แม่
บ่จื่อบ่
โดย
อืมอืมอืม โดย ตะกี้เจ้าอยู่ไสตะกี้
อยู่บ้าน
บ้านไหนบ้านไหน
บ้าน ดงหมากยาง
บ้านหนองบางยาง
โดย
เป็นไดคือบ่อยู่บ้านหนองบางยางซะ
บ่ซ้ำ
ฮะ
บ่รู้
บ่รู้ซ้ำ
โดย
อืม เพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นบ่ค่อยรู้ดอกเพราะว่ามันต้องผู้ใหญ่เนาะ อ่าจั่งสิรับรู้เบิดเกี่ยวกับพวกนี้พี่น้องเนาะเพราะว่ามามื้อนี้ก็บ่พ้อ เออ อาบน้ำอาบอยู่หนองนี่บ่
โดย
เอ้น้ำกินเด้หะ
พุ่น
น้ำหยังน้ำสร้างบ่
โดย
มีน้ำสร้างบ่นี่นะ
มี
อันไผขุดไผขุด
เขาแม่เฒ่า
อืม เลิกอยู่บ่ขุดน่ะ
เรื่อยๆนะ
บ่ได้เลิก
บ่ได้เลิกติ
โดย
อืมอืมอืม โดยอันนี้หม้องอยู่เฮ็ดกินนี่เนาะ เป็นอันน่ะหม้องไว้
ถามเอื้อยว่านอนอยู่บ่จ้ะ
ถ้วยไว้บ่วง เออ
เออถามนี่นะ
อ่าถามเอื้อยดูเอื้อยนอนนี่บ่ซะ
ถาม
อืม
อ่า
เอื้อยว่านอนนี่
เอื้อยว่านอนนี่ลูกลูกลูกสินอนนำเอื้อยบ่
อืมย้านเนี่ย
หึ ย้านเอื้อย ย้านช้าง
เออมึงแนแม่เอื้อยวาดรูปืช้างนะเอื้อยวาดรูปช้างเห็นบ่ช้าง
อ ม อืม เอออีหล่าเรียนปใดแล้วล่ะ
นี่นี่เห็นบ่
ปสาม
ปสาม
เออ
โดย
เรียนอ่านได้เขียนออกเลย ฮะ ยังบ่ได้บ่อ่านยังบ่ได้บ่
โดย
อืมอืมอืม
อืมใช่
โดย อื
อ้ายเห็นบ่อ้าย
ม
เราเราเก่งวิชาคณิตศาสตร์นะ
บ่
โดย
เก่งเรื่องเลขบ่
บ่ได้
หึวิชาคณิตศาสตร์นี่มันเกี่ยวกับเลขบ่
เลขแม่น
เลขแหล้วเนาะ อืมอืม
อ้ายเขียนสิเขียนให้เบิ่งน่ะดีเด้อ
เก่งเรื่องเลขก็ดีคือกันนะ เนาะ หัวสิได้ไว ทางน้องบ่ได้เรียนบ่
บ่ได้เรียน
โอ้เก่งอยากอ้ายเก่งตัวเบิ่งอ้าย
อืมเอ้าเวลาเจ้าเข้าเรียนเจ้าไปในใดนี่น่ะ
ฮะ
ย่างไป
ย่างไปทางใดลูก
ไปทาง
ไกลบ่
ไกล
เจ้าไปออกจากนี่ประมาณจักโมง
เขียนเขียนให้น้องเบิ่งแหน่ฮะ
ตอนเช้าน่ะ
บ่รู้
มืดบ่มืดบ่ ยังมืดอยู่บ่เมื่อเมื่ออันเข้าโรงเรียน
บ่มืด
บ่มืด
โดย
อ้าวแล้วบัดนี้ตอนแลงเด้ตอนแลงต้องนอนอยู่เรือนบ่หรือว่ามาพี่
ต้องมาพี้อีก
มาพี่อีก
โดย
ทุกมื้อเลย
ทุกมื้
เออเจ้าเจ้าย่างเมือกับไผล่ะ
อย่างมาคนเดียว
ทางเมือนี่รกบ่หรือว่าจั่งใด หึ
บ่ได้รกปานใด
เป็นเป็นทุ่งนาเบิดเลยบ่
โดย
เออบ่ได้เป็นป่าแบบนี้ติ มันเป็นแบบนี้บ่มันเป็นแบบนี้บ่
เป็นอยู่
ทางเมือน่ะอืม
โดย
ไกลเติบติ
ไกล
ต้องย่างทุกมื้อเลย
โดย
อืม เออๆต้องย่างเมือทุกมื้อตอนเช้าตอนแลงตอนแลงแม่นกลับตอนเช้าย่างเมือ
เข้าแม่ แม่มานั่งนะ แม่นั่งเรือนก่อน
โดย
เจ้าต้อง พายติบข้าวเมือนำตั่วนี่
บ่ได้ไป
บ่ได้พายอีก
โดย
เอ้าเวลาเจ้าอั่นไปเรียนเจ้าบ่ได้กินข้าวบ่ซะ
กิน
หั้น เจ้าเจ้ากินนำไผ
กินนำข้าวป่า
อ๋อป้าอยู่เรือนบ่
โดย
อ๋อมีป้าอยู่เรือน
โดย
อื
โตยังโตยังถามอ้ายอยู่โตยัง
ม โดยโดย อ่าเว้าง่าย กินข้าวอยู่นำป้า
โดย
อืมเจ้าคือบ่นอนอยู่นำป้าจ้ะมื้อเข้าโรงเรียนน่ะ
ไผไผแต้ม ฮะ
บางทีก็นอน
บางทีก็นอน
บ่อยากนอนก็มานี้
รูปยัง
บ่อยากนอนก็มา
โดย
อื
รูปยัง
มอืมๆ
บอกน้องแหน่ลูก
บ่พ้อพ่อกับแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมาบัดพ้อแต่อัน ทางน้องน้อยเพิ่น
บอกน้องแหน่กว่านี้พุ่นน่ะ
อืม <laughs> แล้วเมือเวียกติ
นี่ๆ ลูกคิดว่ารูปหยังซะ
โดย
อื
ผีบ่าเด้ย
มอืมๆโดย
อืม
อันเจ้ามาพ่อกับแม่เจ้ามาปลูกอันนี้อยู่นี่ตั้งแต่
ตายเหรอ
ช่วงยามแล้งบ่ ตั้งแต่เพิ่นทันได้เฮ็ดนาบ่ อันนี้น่ะ
โดย
อืมอืมๆโดย <laughs> บ่ค่อยจักปานใดดอกเนาะ อืมเพราะว่า ที่มาที่ไปนี่มันก็ต้อง ถามจากผู้ใหญ่เนาะ ว่าเด็กน้อยคือผู้อันน่ะ ติดตามเว้าง่ายซะเนาะ
เอาไปไปดิไปดิน้ำอ้ายไว้ไปดิน้ำอ้ายไว้
ผู้ใหญ่พาไปไสก็แม่นไป เนาะคือบ่รู้เลยล่ะพี่น้องเอ้ย
ใช้แม่เขา
อืมอันนี้เถียงไว้ซะอันนี้น่ะ ฮะ
เถียงเขาไม่เท่า
เป็นไม่เท่าเจ้านี่บ่
อ่ะเมืองโลดเมืองโลด
โดย
โลดมึงลูกโลด
เตียงพ่อเขากระแตวอยู่แล้วอันนี้นะ
อืม อันนี้นะ
แม่น
เอ
นั่งบ่นั่งเฮือนอ้ายบ่
อ อืมอืมอืม
เอื้อบ่ให้ดอกอ่ะนั่ง
ของพ่อจะแตวนี่นอนนี้
แม่นนอน
อืมเราทันได้มานี่เนาะ
อ่ะ
แม่น
เราต้องย่างไว้พุ่นบ่
แม่น
อืมอันนี้เขาโค้งมาไกลพี่เดี๋ยวมันทางรถเนาะ
นี่
แม่น ออกไปนี่ก็ฮอดนาข้อยเลยเดะนี่
อืม บ่
แม่น
ไปได้บ่จ๊ะ
ไปบ่ได้มันติดมันติดหม้องขัวนี่
ไปบ่ได้ เออ ติดครัว
แม่นหอมกกบกลงฮะ
ตัวยังบอกน้องอยู่ตัวยัง
อืมอืมอืม โดยโดยมันโค้งมาสิชื่อเนาะ
แม่น
โค้งเข้ามานี้
แต่ก็ใกล้ๆนึง
อืมแต่ใกล้ๆเนาะแต่ว่ามันโค้งทางเข้ามามันคือไกลเนาะ
อืม
แต่ว่าลัดไปนี่ก็ใกล้ๆฮอดกิโลบ่ไปนี่
กลัวแล้วอะ
กลัวบ่
ประมาณสองสามคือกันนะ
สามกิโล
แม่น
โอ้ สามกิโลไกลเติบเลยเนาะ
ไกลแล้ว
อืม สามกิโลก็ บ่แม่นใกล้เด้นี่ย่าง ย่างตลอดเนาะ
โดย
อืมอืมอืม อยู่สองคนกับน้องติ
โดย
เอ้ยคือเห็นรถมาสิบ่ย้านบ่ลูก
อ่ะนั่งโลดลูกนั่งโลด
ย้านอยู่
ย้านอยู่บ่
โดย
คิดว่าไผมานะ
บ่
หึ เคยเห็นอยู่บ่จะมามาจอดอยู่หน้าหน้าเฮือนเถียงเจ้านี่ หึ
อืม
แต่เก่าเพิ่นจอดอยู่ไส
เออนั่งรถนั่งรถนี่นะเดี๋ยวแม่เมือง
จอด
หึ
มืออ้ายเขียน
แถวพู้นแหละ
บ่เออ บ่ย้านคิดว่าโจรว่าหยังบ่
เขียน
คิดอยู่บ่
คิดอยู่
คิดอยู่ <laughs> ยังดีนะเพิ่นบ่แล่นปบเนาะ
อ๋อ
อ่าเป็นเด็กน้อยบางคนนี่แล่นปบเลยพี่น้องเอ้ยอื
สบายดีก่ะ
ม <laughs>
เออ
อืมกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกิน
ปลาทู
ย่านไผดอก
ปลาทู
โดย
อืม
ไปอย่ามาลงมา
เอาคันแม่นพ่อกับแม่บ่อยู่สิเจ้าบ่ได้นึ่งข้าวถามพ่อถามแม่บ่
บ่
หึ
บ่ได้นึ่งซ้ำ
บ่ได้นึ่ง
โดย
นึ่งเป็นอยู่บ่นี่
นึ่งเป็นอยู่
เป็นอยู่
โดย
แต่ว่าบ่ได้นึ่ง
โดย
มีข้าวบ่ ข้าวข้าวเย็นติ
มี
อืมอืมอืม โดยอันนี้พื้นเพิ่นนี่เนาะพื้นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ อืมอันนี้คือตอนตอนนอนนี่ยังก็แม่นบ่ได้อัดหยังเลยนะนี่เนาะ แม่นบ่ล่ะ
โดย
มีแต่แบบนี้เลย
โดย
โล่งๆแบบนี้เลยเนาะ อืม อันนี้เรามามาปลูกกันจนว่าออกนะ ออกใบนะ ไม่จิกเลยเนาะ
แม่น
อ้ายว่ามาพี่
<laughs> ออกไวอะเนาะ
ออกใบเลย
เออ
หน้าฝนเนี่ยมันได้ออกเนาะ เออจนออกงอกพี่น้องเลยถือว่า
อ้ายข้อย
ถือว่าโดนเติบ <laughs> ไม้มันอันนี้มันบ่ทันตายเด้ไม้มันยังดิบอยู่บัดนี้ <coughs> มันอยู่ โคกเนาะ อยู่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย เอออันข้างนี้อันปูนตากระทิงผู้ใด
อ้าวเราเห็น พอเราเห็นงานปูนกระทิงแล้ว
อ๋อพ่อนี่เฮ็ดโรงงานปูนบ่
แม่น
อ๋อ อ๋อ โดย
หาสิไปได้ทิศกว่าๆบ่ล่ะวะ
อืมตะกี้เราบ่เฮ็ดหยังซะ
เอ้าเราหาสิมาอยู่นี่เนาะ
อืม โดย เรามาอยู่ประมาณจักเดือนบ่ไรอันนี้น่ะ
อ่าตามที่ทั้ง อ่า เมียเราได้เว้านะ อ่าตามที่ได้ถามทั้งเอื้อยเปลี่ยนแล้วนะว่าที่แรกนะออกมาอยู่นำกันกับพ่อสแตว
อ
และพอดีอ่าทั้งผัวเราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ื ม
อ่าปูนได้ก็พอดีมีเงินมีคำซื้อผ้าวัดอีหยังก็ขอไม้นำเพิ่นมาปลูกอยู่นี่หาสิได้สองอาทิตย์แล้วว่ะ
เออ
โดย
เว้าง่ายแต่ตะกี้น่ะอยู่เถียงเดียวกัน
แม่นแต่กี้อาศัยอยู่นำกัน
อาๆๆโดย
อ่า โดย
โอ้อันนี้คือหากระปุกได้สองอาทิตย์
แม่นสองอาทิตย์
โอ้พอจังอันนี้จังโป่งเนาะ
โดย
<laughs> มันฝนกำลังอันนั้นเด้มันได้โป่งออกนี่
แม่นอ่า
นี่ไม่จิกครับเนาะ กำลังโป่งงอก อ
โอ้ลวกืกินคักจักเลย
ม อืมยำมึง
ว่าไปนะก็
เนาะ
อ่อนนะครับ
เออ อันนี้คือว่าไงเรามาอยู่นี่ก็บ่มีที่อยู่อาศัยเนาะ
อ่า แม่นสา สาเหตุที่ได้ออกมานี่ก็คืออ่า แต่กี้เราก็บ่ได้มีครอบครัวอยู่กับลูกสามคนอาศัยอยู่กับ อ่าเขา ป้าเฮียที่เจ้าเขาไปถ่ายตะกี้หั้นเด้
อืมๆ
อ่าแล้วพอดีมาแหละ บัดนี้เราก็มีครอบมีครัวและทั้งลุงบัดอยากได้ฮีตอยากได้คอง และบ่มีฮีตบ่มีคองให้อ่า ทางลุงหรือว่าทางอัน ผัวทางผัวสะเปียนเพิ่นสิเอิ้นเป็น พ่อเฒ่าเนาะบัดนี้เนาะ
เอาเว้าง่ายนี่อันอันนี้นั่นผัวใหม่เราบ่
ผัวใหม่เรานี่นะแต่กี้เรายังบ่ได้มี
อ๋อ
อ้ายพี่ปุ้ยอย่าเฮ็ดหันเห็น
เลย
เออๆเท่ากับลูกสองคนนี่บ่ได้แม่นลูกเรานี่เนาะ
ลูกบ่ได้บอกว่าให้เฮ็ด
แม่น
อ๋อ
ลูกติดเมีย
เขียนจังหมด
ลูกติดเมีย
โดย
แล้วบัดนี้ทางนั้นอยากได้ฮีตได้คองแล้ว บ่ให้อยู่
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ย
อ่าคันได้ฮีตได้คองตามที่เพิ่นอยากได้นี่ก็อยู่ได้แต่บัดนี้นะทางผัวเราก็แบบว่าเป็นลูกกำพร้ากำพร้อยคือกันนะบ่มีพ่อ
จักสิไปหาไสเนาะ
อ่าบ่มีพ่อบ่มีแม่คือกัน
เดี๋ยวเขียนเด้อ
โอ้
ทางนั้นก็
หากเว้าแล้วนี่มันก็ขมังอยู่เดะเนาะ
โดย
เอ้าคนเรามันมันยังหาบ่ได้บังคับอยากได้ฮีตได้คอง
โดย
แล้วสิให้หาได้ปุ๊บปั๊บมันก็ยากยากเนาะ
แม่น แล้วบัด
ลำ
แล้วบัดนี้อยากได้บ่แม่นอยากได้น้อยๆได้
อ้ายอ้ายฮู้
เท่าใดน่ะ
บัดนี้ อ่า ซาวล้าน
ซาวล้าน
โดย
ป๊าดโตโดยลูกโดยโดยเดี๋ยวพ่อสิตีให้เดี๋ยวพ่อสิตีให้อา
<laughs>
อา
อยากได้อ่าซาวล้านบัดนี้เราว่าโอ้ยแต่เงินสิซื้อข้าวซื้อน้ำกินแต่ละมื้อนี่ก็ยัง ซื้อข้าวโลกินแล้วว่ะอ่าคัน
เงิน
โดย
คันเงินซาวล้านจักสิเอามาแต่ไสเนาะ
แม่น
เงินเป็นก้อนเนาะ
โดย
อื
แต่อันคันว่าอัน
ม
แบบว่าเอาฮับฮีดฮับคองหมู
มาดึง
เป็ดไก่นี่
พอสิได้
พอสิได้อยู่ล่ะบ่ะแล้วบัดนี้บัดทาง
อืม
ผู้ลุงบัดอยากได้อยากได้เบิดหั้นนะ
สาวล้านสิติ
แม่นอยากได้เบิดแล้วบัดนี้ก็คันฮับฮีดฮับคองทางพ่อบ้านนี่หยังมันก็รวมๆกันมันก็ซาวปลายล้านแหละเนาะ
อืม
ถ้าผู้ใหญ่เฒ่าแก่อิหยังเพิ่นหั้นแหละ
มันดึง
ก็เลยคันบ่มีแล้วก็ออกเพิ่นว่าไล่ออกแต่ทางอันผู้เป็นเมียก็เลยมาขออยู่นำมีตู้นี่มาขออยู่นำอีกอ่าละบ่าวอีกผู้เป็นพ่อสแตลนี่แหละ
อืมอืม
มาขออยู่แล้วทั้งๆที่เราก็มาขออยู่คือกันก็มาขออยู่อีก
ต่างคนต่างมาขออยู่กันเถียงนั่นกันนะ
โดย แม่น
อื
เขียนบ่าว
ม เอาเอาเนาะ
โดย
เอาเว้าเว้าถึงเรื่องฮีตคองเนาะมันก็คนเฮาหาเช้ากินค่ำนะพี่น้องถามว่าสิบังคับให้ได้มันก็ยากยากเลย
โดย โดย แม่น
เนาะเงินชาวล้านนี่แม่นอยู่สำหรับคนรวยน่ะแค่เศษ
แม่น
อันนี้ดีดนิ้วบาทเดียวนี่ก็ช้ำขี้เล็บเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่สำหรับคนจนหาเช้ากินค่ำนี่มันซึ่งเงินซ้ำนี่น่ะมันถือว่าหลายชุดเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่ามันบ่ได้น้อยนะ
ทุ่ม
อ่าสำหรับคนมีน่ะโอ้ยซ้ำนี่น่ะ
สามารถเฮ็ดอีหยังได้หลายๆอย่างสำหรับคนจนนะ
แม่นมันก็บ่ได้
โดย
กูสีเขียน
สาวล้านเฉพาะลำพังชีว่าหาซื้อข้าวโลข้าวปองกินมันก็ยังยากคือว่าแหละ
มาพี่
เนาะสาเหตุที่ว่ามาอยู่นี่เนาะ
โดย
มาพี่
อืมปัจจิปุกอยู่บ้านอยู่เมืองก็บ่ได้อีก
โดยบ่มีดินเด้
เออหาคออยู่แถวนั้นก็บ่ได้อีกว่ะ
จังว่านี่นะ
อืมเราไงออกมาให้มันวิทย์ได้นะว่าไงเนาะอ่า
เพราะว่าตอนนั้นมันก็แบบว่าเพิ่นไล่แบบว่าทันหันเลยนะแบบบ่ได้ตั้งโตเลยหั่นนะ
ว่าไงมัน <coughs> กำลังวุ่นๆเนาะ
โดย
จักสิจักสิไปหันหน้าเพิ่งไป
แม่น
ก็เลยหอบเสื้อผ้ามาทงไงทงหน้าพอ
ไฟใหม่เด้อ
ทั้งประตูอยู่
โดย
อืมอืมอืมโดยโดย <laughs> และนอนกันสี่คนเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอันนี้ก็เริ่มหัวได้เนาะ
เออเริ่มผุ
เริ่มผุเริ่มพังแล้วนี่
มันตามเลย
<laughs>
มันตาม
ยังยังดีอยู่มันยังไม่ได้หัวนี่เนาะมันยังใหม่อยู่
ป้องแป้งไม่ได้เด้
เออแต่ว่าตัวนี้เริ่มซ่อมแซมแล้วตัวนี้เนาะ
อันนี้หมองก็นอนก็ซ่อมนะ
หมองนอนก็ซ่อมแซมแล้วหัวอยู่กับหัวปานใดที่ล่ะบ่หัวกับหัวปานใดบ่
บ่หัวปันใด
อืม
กินข้าวแรงแล้วบ่
กินแล้ว
กินกันยัง
กินกับปลา
กับปลาปลาทูเหรอวะ
กับปลาทู
ไปซื้อปลาทูบ่
จักบาตั้งแต่มา
เบาลี่บ่
โดย
ตุ้ยๆบ่
โดย
ตุ้ยๆขาวๆบ่
อืม
โดย
อืม
อืม
บ่บ่ลีนะคำตุ้ยๆนะเนาะ
<laughs>
เอ้ยเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็บ่พ้อแม่เพิ่นเนาะเพราะว่าอ่าถามหยังก็บ่ค่อยรู้ปานใดดอกเรื่องราวเนาะเพราะว่าเด็กน้อยเด้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เออเออเออ ไปสามีแต่สิหามีอันน่ะมาให้น้องเพิ่นไว้ต้มก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้ย นี่เต็มบ่ได้เทื่อหน้าเทื่อในมาพ้อก่อน ให้ลูกเบิ่ง
ออกมาก่อนลูกออกมาก่อน
อืมลูกสาวก็ได้
คือเรา มาอ้ายเนี่ยอ้ายเห็นยังไอ้เขียนไว้ให้มึงเลย
อึ๊บ
เบิ่งดูหะอ้ายเฮ็ดหยังหะ
อืม
อย่าไปดึงของเรามันสิขาด
ดึงเราเรา
ดึงยังลูกนะ
หลังคาแล้ว
ดึงอันนี้ได้
ดุดใช่ไหม
เอ อ อ้าวอ่ะลูกอ่ะ
ไอ้ไอ้ไปไอ้ไป
มีเด้อไปต้มเด้อนี่ขนมเด้อ เออ <laughs> อยู่กันสองคนเนาะ อืม ถ้าเป็นเด็กน้อยบางคนนี่ก็เล่นปุ๊บเลยนี่พี่น้องเลยเนาะ อืมแต่อันนี้ยังดีเพิ่นนั่งอยู่คักคือว่านะเพิ่นเคยเห็นแล้วเพิ่นเคยเห็นแล้วว่ามาเรื่อยแล้ว แต่ว่าคือบ่เคยเห็นจักเทื่อนี่ก็ห่วยเนาะ
แม่อายเขาว่าไปนะแม่
อืม เฮ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยผู้บ่มีก็นี่แหละมาอาศัยอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ อืม ตีอ้ายบ่โอโอเคนี่ตีแล้วพ่อตีแล้วนี่พ่อตีแล้ว เออ โดย เฮ้ย ตีน้องโอเคมาตีน้องเออ <laughs> ไปซะเนาะมีแต่เราเบาสีเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยเฮียนหนังสือกับน้องเด้อ
โดย
ค่ำเลยเนาะบ่ได้มีไฟหยังบ่ลูก
บ่มี
ไฟโซลาร์เซลล์ก็บ่มีบ่
โดย
ไฟโคมเลยซะ
มี
มีอยู่
โดย
อ๋อว่าง่ายตอนคืนใต้กินข้าวแล้วมันนอนเลย
โดย
อืมมืดๆเลยนี่เนาะ อ่าอ่าอ่า
ตำบัดดี
มันก็
ตำบัดนี้
ถ้วยบวงก็มีเท่านี้นี่เนาะ ของเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะก็ ถ้าว่าตอนคืนพอพอไปกั้นนี่ก็แม่นบ่มีบ่มีไฟละ
ตุ่ม โดย
โคมอันเดียว
โดย
อืมอืมอืม โดยโดย เออ
ตีน้อง
เออเดี๋ยวพ่อตีให้ไปเนาะโอ้โตมึงเออไปซะมื้อนี้มีแต่ว่ากลับก่อนเด้อ มื้อหน้ามื้อในสิมาใหม่เด้อ
โดย
ไปสบายดีเด้อเนาะไปไปพี่น้องเอ้ย ไปละ
มาครับ
ไปดิไปดิ สบายดี สบายดีดูเป็นบ่
บ่เป็น
บ่เป็น <laughs>
เอาบะได้สบายดี
อืมมาพี่ลูก มา โอ้ยเนาะลูกสาวก็ได้ได้มาทุ่งไร่ทุ่งนาอีกแล้วมื้อนี้เนาะเข้าก็บ่งามปานใดเนาะนาโคกเนาะ
ไปดีป่ะ
อืมถือว่าบ่ปานใดแถวนาโคกเด้อได้นี่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นอันนี้ ปาสาเนาะมีแต่มื้อหน้าถ้าได้เข้ามาใหม่ก็จังจังมาถามอันใหม่พี่น้องเนาะเป็นจังใด หากแต่ว่าก็พอฮู้แล้วล่ะพี่น้องเนาะตามบ่เล่าเอ่อบ่ไล่ เล่ามาก็ได้เนาะแต่ก็คือว่านะพี่น้องเอ้ยมันมองอยู่มองเช้าก็ ป้าลูกป้าเต้าไว้ซี่เวลาพ่อแม่บ่อยู่ก็
คิดย้านอยู่แล้วเนาะ
ไกลเนาะคิดย้านอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเถียงนี่ประตูเราก็บ่ได้อยู่นี่คือจังซี่แหละเนาะ ก็ถือว่าเป็นตาย้านอยู่สำหรับเฮาเนาะ ไปสำหรับมื้อนี้ไปแล้วพบเจอกันใหม่พี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณแฟนพี่น้องใน เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาติดตามนะครับส้มพี่น้องไปก่อนสบายดีไปไปลูกไป <laughs>